สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KUNTOYKHRAP วันนี้ทุกคนครับ ผมจะบอกให้ฟังว่า ผมเนี่ยไปสมัครงานมาครับ พาเพื่อนไปสมัครงานมา ไปสมัครได้เป็นงาน 7-11 นะ แล้วก็ไปสมัคร โลตัส เพื่อนคนนึงก็ไปที่โลตัส เพื่อนอีกคนนึงก็เพื่อนอีกสองคนสิ เพื่อนอีกสองคนก็มาสมัครที่เซเว่นกับผมนะ ก็ จะมาบอกทุกคนว่าช่วงนี้เราก็จะทำงานกันเพราะว่า เราต้องการเงินนะ ไปซื้อของที่เราอยากได้นั่นเอง แล้วก็ อาจคลิปอาจจะไม่ค่อยได้ลงนะ เพราะว่าเราทำงานอะ ก็เหนื่อยก็ต้องพักใช่ปะแต่ว่าผมกำลังคิดอยู่ว่าเราจะ ทำอะไรดีคลิป ก็ ผมทำงานเซเว่นใช่ไหม ผมก็จะสามารถมีสินค้าทุกอย่างที่มาใหม่ หรือว่าอะไรยังไงอ่ะ ผมอาจจะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะ โอเค เราเจอกันมาแค่นี้แหละ คลิปสั้นๆ ไม่ตัดต่อแล้วกันเนาะ ดีปะ ไม่ตัดต่อ ตัดต่อแล้วกัน อ่ะตัดต่อ นิดนึง นิดนึง แล้วก็ใส่เพลง แค่นั้นไม่มีอะไรมาก จะมาบอกทุกคน กลัวทุกคนจะแบบว่า ก็ทุกคนน่าจะคิดกันแล้วว่า ผมคงไม่ทำแล้วมั้ง YouTube แต่ผมก็ยังทำอยู่นะ ทำไปเรื่อยๆเนี่ย ดูไม่ดูก็เรื่องของคุณนะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ดูก็ดู ไม่ดูก็ต้องดู ว้าว บ๊ายบาย